สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่วงคมชัดลึกเม้นเมา
เม่นเมา
วันนี้อยู่กับเราสองคนอีกเหมือนเดิม
<laughs> อีกเหมือนเดิม
วันพฤวันอังคาร
วันอังคารที่2 ธันวาคมนะคะ
ดนตรีแซบเหมือนเดิมคุณผู้ชม แล้ววันนี้ใกล้เข้าสู่ช่วงวันพ่อแล้วเนาะพี่ฝนเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอาทิตย์นี้เป็น เรียกว่าเขาดาวแล้วกัน
ใช่
เพราะว่าวันศุกร์นี้นะคะจะตรงกับวันที่5 ธันวาคมซึ่งถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศไทย
ครับ <laughs>
ของประเทศไทย
แล้ววันนี้เนี่ยเรามีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเราพาคู่พ่อลูกนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นศิลปินจากบ้าน AF เนาะคนนี้หน้าหล่อเหลาเอาการ
ใช่ ใช่เขาเป็นพระเอกด้วยนะตอนนี้
รู้เลยว่า จริง รู้เลยว่าได้ความหล่อมันจากใครจากคุณพ่อนี่เองนะ
ใช่
นั่นก็คือน้องเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเต๋าเขาจะพาเราและชาวคมชลึกนะคะไปทำเมนูเด็ดเพื่อคุณพ่อของเขานั่นก็คือราเมงนั่นเองแต่จะเป็นแบบราเมงที่ไหนอะไรยังไงไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้แต่คิดถึงครั้งที่ยังคุ้นเคยกันที่เธอกับฉันหวานซึ่งเป็นพิเศษ ก่อนจะเกินทนคนนิสัยเกเรที่มันหักเห ทุกเรื่องที่เล่ามา ไม่ได้นึกสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งฉันไม่ทั้งเอจะมาเจอกันก็แค่ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้มัน จะกิน ก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน จะนอนก็ไม่นอน ไม่มีกระใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลยที่ว่ารักแล้วคงไม่คล้าวกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ ก็มาดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว
ให้พูดถึงลูกชายคนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อ สวัสดีคุณพ่อคุณน้อง ดื้อไหมคะเต๋าดื้อไหมอะ
เต๋าไม่ดื้อนะครับ ไม่ค่อยดื้อ
อืม แล้วอย่างพอเขามาอยู่ตรงนี้เป็นห่วงอะไรมั่งอะคะพ่อ
ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพครับให้พักผ่อนเยอะๆมีเวลาก็ให้พัก
อืมอย่างเวลาที่เขาแบบทำงานหนักๆอะไรเงี้ยดูแลเขายังไงอะคะ
ก็อยากให้พักมากๆอะครับ
จนนวดหลัง
ใช่
จริงเหรอ
ประจำครับ ให้นวดบ่อย
อะไร
ชอบนวด
แล้วอย่างเต๋าล่ะคะ คุณพ่อเป็นยังไงบ้าง คุณพ่อเป็นตัวอย่างอะไรให้เต๋าบ้าง
ก็อย่างแรกก็เรื่องของการเล่นดนตรีมั้งครับที่เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็ติดภาพมา อย่างเงี้ยเราจำความได้ก็คือแบบพ่อสอนกีตาร์เราอะไรเงี้ยแล้วก็ ฟังเทปที่คุณพ่อเคยอัดแล้วร้องเพลงอะไรเงี้ยเพลงอะไรนะพ่อ ดอกไม้ปลายปืน
และอย่างพอเราทำงานอย่างเงี้ยเต๋า มีเวลาให้กับครอบครัวให้กับคุณพ่อเยอะไหมอะ
ก็จะมีตอนเลิกงานครับไม่ก็ตอนที่พ่อขับรถไปส่งที่กองแล้วก็ ไปนั่งเล่นพ่อไปนั่งเล่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขับรถกลับอะไรเงี้ยก็จะมีเวลาตรงนี้มากกว่าแล้วก็ เราทำงานเสร็จแล้วก็อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ครอบครัวก็ พอได้บ้านหลังใหม่มาเนี่ยก็เอาคุณป้าเอาน้องมาอยู่มากขึ้นเนี่ย แล้วน้องๆก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้ก็จะเป็นครอบครัวที่แบบเหมือนตอนเราอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยพออยู่ต่างจังหวัดก็จะเป็นครอบครัวใหญ่
เห็นว่าคุณพ่อ <laughs> เราเห็นว่าคุณพ่อป่วย
ใช่ครับ
ด้วย
ป่วยฮะ
เราต้องดูแลเป็นพิเศษไหมคะเต๋า
ก็ ดูแลเรื่องกินมากกว่าคุณหมอฝากมา
อืม
ให้กินก็ให้ออกกำลังกายเพราะว่า โชคดีที่ไปหาหมอเร็ว
อืม
นะครับผมก็เลยทำให้แบบรู้เร็วแล้วก็รักษาได้ อยากบอกสำหรับทุกๆคนนะครับก็คือครอบครัวก็เป็นสิ่งที่แบบ สิ่งที่ไม่ทิ้งเราไปไหนนะแล้วถ้าเรามีแรงมีเวลามีความเขาเรียกว่าถึงเวลาที่แบบสามารถดูแลครอบครัวได้ก็คือเลือกครอบครัวก่อนแล้วค่อยเลือกตัวเองอย่างเงี้ยก็เพราะครอบครัว เขาดูแลเราอยู่แล้วครอบครัวเรา ถึงแม้เรา ดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ย ก็ไม่เท่ากับที่ครอบครัวดูแลเรา
อืม และอยากบอกอะไรคุณพ่อ
ก็รักษาสุขภาพครับ
บอกรักพ่อบ่อยไหมอะ
ไม่บ่อย <laughs> รักพ่อครับรักพ่อ
ทำไม <laughs> แล้วคุณพ่อนะคะอยากบอกลูกอะไรลูกชายคนนี้บ้างคะ
ก็ ให้รักษาสุขภาพครับตั้งใจทำงานแล้วก็ มีเวลาก็พักผ่อนบ้าง
น่ารักมาก
ใช่และเมนูที่เต๋าเขาทำนะคะเป็นเมนูที่จะเปิดขายในช่วงวันพ่อ้
โอ
ของร้านราเมงคิงนะคะในซอยสุขุมวิท26
ก็อยู่ในเควิลเลจใช่ไหมฮะใกล้ๆกับช่อง3
ไม่ค่ะอยู่ตรง A Square
อ๋อโอเค
อยู่ตรง A Square นะคะใครที่สนใจก็ไปรับประทานได้เพราะเมนูนี้อย่างที่บอกว่าเต๋าเป็นคนแรกเลยนะที่ได้ทำเมนูนี้และได้ทำก่อนใครเลยเพราะว่า
ครับ อืม น่าสนใจมากๆเนาะซึ่งคุณพ่อก็พูดถึงน้องเต๋าแต่ก่อนเป็นคนน่ารักนะ
ใช่ น่ารัก คุณพ่อคุณลูกคู่นี้น่ารักมากเลยนะคะบอกว่าเมนูที่เต๋าทำนะคะจริงๆแล้วพอเต๋าทำเสร็จทางร้านเขาก็มีเมนูสำรองมาให้เราอีกเยอะมาก
อืม อ่า
ซึ่งคุณพ่อบอกว่าไม่จะกินแต่ ถ้วยที่เต๋าทำราเมงที่เต๋าทำกินจนหมดน่ารัก
น่ารักมาก แล้วจะบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเคยก็เป็นนักดนตรีมาก่อนด้วยอืม
ใช่ค่ะคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อเคยมีวงดนตรีแล้วก็เพราะความที่คุณพ่อรักในเสียงดนตรีนี่แหละถึงถ่ายทอดมาสู่เต๋านั่นเอง
ใช่ ใช่แล้วก็ทำให้เต๋ามีวันนี้ได้ก็เพราะคุณพ่อนี่แหละ
ใช่แต่ตอนนี้เห็นบอกว่าคุณพ่อเพิ่งไปตรวจร่างกายมาใช่ไหมคะแล้วก็ป่วยเป็น
ครับ
มีเรื่องของโรคหัวใจแต่เขาบอกว่าตอนนี้ก็คือเป็นห่วงสุขภาพคุณพ่อก็มีการควบคุมอาหารด้วยนะคะก็ขอให้คุณพ่อหายป่วยเร็วๆแล้วขอให้น้องเต๋าน่ารักแบบนี้ตลอดไปเป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อตลอดไป
อื ม อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับวันพ่อในเทศกาลวันพ่อที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราจะเอาความพิเศษแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมปีใหม่วันพ่อปีหน้า วันวาเลนไทน์เรามีครบ
เรายังอยู่ด้วยกันไปถึงปีหน้าถึงปีหลายๆปีข้างหน้าใช่เรายังอยู่ด้วยกันนะคะ
เรายังอยู่ใช่ไหม <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมเวลาของเราหมดลงแล้วนะฮะสำหรับคมชัดลึกเม้นเมาส์กลับไปที่น้องมิ้วเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็อัปเดตเรื่องราวในแวดวงการเพลงแบบครบถ้วนไปแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตาม